ต้นเพราะฉะนั้นในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นจึงแสดงว่า เมื่อพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานพระองค์ได้ทรงประทานคำสอนว่า อัปปมาเดนะสัมปาเดถาติ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม หมายความว่าเราน่ะขวนขวายอันไหนที่มันจะเป็นบุญที่สุดอันไหนที่มันจะเป็นของดีที่สุดจับฉวยเอาไว้ เพราะว่าชีวิตของเรามันไม่แน่จะตายวันนี้วันพรุ่งใครจะรู้ เมื่อเป็นเช่นนั้นต้องรีบขวนขวายเก็บเอาไว้ ก่อนที่จะไปถึงวันและเวลานั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างสมาธิให้แก่ตัวของพวกเรานั้น ที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ในมรรคทั้งแปด ข้อที่แปดว่าสัมมาสมาธิ สมาธินี้เองที่จะทำให้เราเกิดดวงตาเห็นธรรม เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนจะทำสมาธินั้น มีอารมณ์มากมายก่ายกองเขาเรียกว่าหน้ามืด หรือเรียกว่าหูตาไม่สว่างหรือเรียกว่าเป็นที่มาแห่งอารมณ์ เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็เริ่มทำสมาธิพอเริ่มทำสมาธิเราก็เริ่มนึกพุทโธ เมื่อนึกพุทโธแล้วอารมณ์ตั้งมากมายเหล่านั้นก็เป็นอันว่าถูกขจัดไป เหลือแต่พุทโธอันเดียวทีนี้จิตมันก็เบาโมโหลาน แต่ก่อนน้ำหนักต้องเป็นตันๆเดี๋ยวนี้เหลือน้ำหนักไม่ถึงครึ่งกิโล อย่างนี้ความเบามันก็จะเกิดขึ้นจากการทำสมาธิเมื่อจิตเรานึกพุทโธเหลืออารมณ์เป็นหนึ่ง เมื่ออารมณ์เป็นหนึ่งได้แล้วจิตมันก็เป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งได้แล้วจิตก็เป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิได้แล้วเราก็ได้พลังจิตเมื่อเราได้พลังจิตแล้วเราก็ได้บุญได้กุศล พลังจิตนั้นจะเป็นที่รวมของบุญรวมของ กุศลทั้งหลายที่เราทำมาจะเอาไปรวมไว้ที่พลังจิตนั้นทั้งหมด แล้วก็มันจะเป็นแรงผลักดันที่ให้เราพากันไปสู่สวรรค์และนิพพาน ท่านทั้งหลาย เราลองเปรียบเทียบดูกันแล้วกันว่าระหว่างนรกเปรต กับระหว่างสวรรค์อันไหนล่ะมันจะสบายกว่ากัน หรือว่าไม่เชื่อว่านรกมีไม่เชื่อว่าเปรตมีไม่เชื่อว่าสวรรค์มีอันนั้นก็ช่วยไม่ได้ความจริงพระพุทธเจ้าได้แสดงให้เห็นชัดเจนว่า เมื่อพระองค์จะไปโปรดพุทธมารดานั้นพระองค์ก็ได้ เสด็จขึ้นไปบนชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงส์ก็คือสวรรค์ชั้นที่สอง เอ่อเมื่อพระองค์เสด็จไปแล้วพระมารดานั้นอยู่ชั้นดุสิต ก็พาบริวารมาเป็นโกศเข้ามาฟังธรรมของพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ให้แก่พุทธมารดาให้ได้สำเร็จในชั้นสวรรค์นั้น แล้วเราก็เลยถือเป็นคติว่าใครจะทดแทนบุญคุณบิดามารดา ให้พากันสร้างพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ให้เขาวัด แล้วก็จะได้ทดแทนบุญคุณบิดามารดาได้ เพราะว่าอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นั้นเป็นหนทางที่ไปสู่พระนิพพานโดยแท้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายพลังจิตที่เราพากันสร้างสมาธิให้เกิดขึ้นนี้เองที่จะเป็นเครื่อง เอ่อทำให้พวกเรารู้จักทางสวรรค์และรู้จักทางนรก ถ้าหากว่าเราจะรวยเงินสักแสนล้านเนี่ยแหมมันก็ใช้ไม่หมดแล้วมันมากโพด อย่างเนี้ยแล้วแต่ว่าจากนี้ไปก็จะไปเป็นเปรต และแต่ฉันมีเงินอยู่ไม่ถึงห้าร้อยบาท นะแต่ฉันได้ทำความดีแล้วออกจากชาตินี้ไปฉันก็ได้เป็นเทพ แล้วเราจะเลือกเอาตรงไหน แสนล้านนั้นมันไม่ได้ไปช่วย ไม่ได้ไปช่วยอะไรเราได้มันก็จะต้องไปเป็นเปรตแงแก่อยู่นั่นเอง เมื่อไปเป็นเปรตแล้วมันไม่ใช่ว่าร้อยปีมันก็จะหมดอายุเปรตอายุเปรตมันตั้งอายุตั้งอย่างน้อยคุยกันอย่างน้อยห้าพัน ห้าพันปีไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้น อย่าไปเลือกเอาเลยในทางที่เป็นเปรต ในทางที่เป็นนรกจงเลือกเอาทางสวรรค์ก็แล้วกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นหวนระลึกถึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลก เมื่อวันวิสาขบูชามีเช่นวันพรุ่งนี้เราก็พากันไป เวียนเทียนเวียนเทียนฟังเทศน์ฟังธรรม อะไรต่างๆสวดมนต์ภาวนาก็จะได้ถือว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาท เทศนาวสานใน อวสานการเป็นที่จบลง แห่งพระธรรมเทศนาขออวยพรในท่านทั้งหลาย จงประสบด้วยอายุวนะสุขภละอโรคยปฏิภาณ ธนสารสมบัติพิพัฒนะมงคลชนมาสุขทุกประการเอวังก็มีด้วยประการฉนี
โอ้ หลวงพ่อวิริยัง